วันนี้ค่ะพี่น้อง พอแล้วนะคะ ปื๊ดงามค่ะค่ะพี่น้องคุณ ทางผุนก็มีค่ะ ปื๊ด นี่ค่ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพ้อกับไก่ในช่องกุ๊กไก่ channel คือเก่านะจ๊ะวันนี้นะคะก็จะสิพาพี่น้องเข้าป่ามาหาเห็ดนะคะ เราก็สิมาหาเห็ดปวกเห็ดโคนนะคะซึ่งรอบนี้ก็เป็นรอบสุดท้ายของปีแล้วนะคะ เดี๋ยวไปลุ้นติดตามซอยกันนะคะพี่น้องว่าเราสิได้เห็ดน้อยเห็ดหลายส่ำใดนะคะ ไปหาเห็ดม่วนๆนำกันเลยนะคะ
มื้อนี้เราก็มายามกลางคืนนะคะ ก็ได้อ้ายเพิ่นนำทางให้นะคะ ดอกงามค่ะค่ะหมู่นี้
นอนครับ
บ่ไหวอ่ะ หนึ่งสอง
ขาว่าได้ มันแจ้งเลย
ติดหินนะคะทางหลัง ค่ะพี่น้อง
หวานหวานกับกรอบ
ฝากกดติดตามนะด้วยค่ะพี่น้อง
เขาตานะเดี๋ยวเป็นโบไม่ตาด้วย นี่นะเอาให้เป็นตัวมันไป
ปาดหรือเบิ่งหมู่นี่ค่ะพี่น้อง
เนี่ยบ่ได้เปิดแฟลชเลย
งามค่ะค่ะ กำลังสวยๆเลยนะคะ แต่ละขาเป็น ขาใหญ่ๆทั้งนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปจิ้มกันค่ะ
สองอ๋อ
ให้น้องไส้จิ้มให้นะคะ มาน้ำกันหลายคนนะคะมื้อนี้ เราพอเห็นแล้วก็สิซอยกันจิ้มนะคะ มีแต่ดอกงามๆค่ะพี่น้อง ทางล่างมีแต่หินนะคะ อยากได้ขายาวๆกับก้นบ่ได้นะคะ ขุดบ่ได้ งามๆทั้งนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวไปหากันต่อค่ะ วันนี้ค่ะพี่น้อง พอแล้วนะคะ ปื๊ดงามค่ะค่ะพี่น้องคุณ ทางผุนก็มีค่ะ ปื๊ด นี่ค่ะพี่น้อง งามค่ะค่ะคุณ เดี๋ยวเราไปจิ้มกันค่ะที่นี่
กินได้ละนี่
นี่เธอจิ้ม
ป้าจะเป็นงามค่ะค่ะพี่น้อง
เดี๋ยวตอนนี้ เอาเสียงไหม
อืมไม่ได้
จิ้มซอยกันกับน้องนะคะ
อยู่ใจกัน
งามคักงามแน่ค่ะ
มันมี เออมีถึงนี้ครับ แล้วเราก็ขอมาได้
เลยค่ะ
กันก่อนนะครับ
ทางล่างมีแต่ขี้หินนะคะพี่น้อง
มันมีแต่หินนะครับ ที่นี่พี่สาวพ่อครับ ขอรับพ่อเดียวครับว่าพ่อโมงเลยครับ
ดีใจค่ะค่ะ
โอ้ยพี่น้องอ่อนซ้อน นี่น้องใช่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  เป็นยังไง
หมู่นี้เอื้อยกุ๊กไก่ channel พ้อนะคะ ฝากไปกดติดตามให้แหน่เด้อค่ะพี่น้อง
มันนี้มานำกันสี่ช่องนะครับ
นี่หมูน้อย channel แซ่บอีหลี channel ค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ
แล้วก็ช่องดินบน channel
งามหลายค่ะ
พี่น้อง อิจฉาบ่ ต้องเอาเรื่องขาครับเดี๋ยวจะหนึ่งอีโอ้ย ตอนนี้ก็หาทุ่ม หมดเนาะครับ นั่งหาทุ่ม เห็นเพื่อนบ่
นะคะ
เห็นเพื่อนบ่
หัวตักสวดขึ้นมานะคะ
อีพี่น้อง ปันกรอบปันกรอบ โอเคครับ เกิดเยอะ
เอามันมาปิดหน้าให้
เกิดใหญ่ๆนะครับ
งามค่ะอีดีค่ะ สะออนนะคะเห็ดเพชรบุรีนะคะ
ขอบคุณนาใจดีนะครับเพิ่นพามากครับ อยู่เพชรบุรีครับเพิ่นพามาก อันนี้สดๆนะครับ มีวันที่แปดเนาะครับ
ใส่เปสะพายนะคะวันนี้ ขึ้นเขาสูงนะคะบ่สะดวกกับการถือกระตานะคะ นี่ค่ะพี่น้อง
ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงคืนกว่าๆแล้วนะคะพี่น้อง เดี๋ยวเราก็สิกลับไปพักผ่อนกันก่อนค่ะ เดี๋ยวขอนสิแกงเราค่อยมาอีกเทื่อหนึ่งนะคะ ค่ะนี่ก็เป็นเห็ดที่ว่าเราได้ในมื้อนี้นะคะ ก็มีแต่ดอกงามๆนะคะพี่น้อง เบิ่งนั่นล่ะค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ไก่นำแหน่เด้อค่ะ แล้วเดี๋ยวขอนสิแกงนะคะไก่ก็สิพาพี่น้องขึ้นมาเก็บเห็ดอีกเทื่อหนึ่งนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ